สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายโจมสิมีแนวคุยสู่พี่น้องฟัง <laughs> กระเทิงสิเคี้ยวหมากไปนำพี่น้อง ขาดบ่ได้ดอกหมาก ยายกะสิเคี้ยวหมากกะสิมีมาแนวมาเว้าสู่ฟัง คือยายเฮ็ดช่องนี่ คือลูกสาวเขาชวน คุมละไป บ่แม่นชวนดอก เขาคุมให้เฮ็ด บาดนี้ยายก็เฮ็ดหยังบ่เป็น มีแต่ถ่ายรูปเป็น กับลงคลิปก็บ่เป็น ถ่ายไว้ให้เขาซื่อๆ ก็ไว้ใส่ลูกลงให้ ก็เลยว่า ก็เห็นแต่ช่องผู้อื่นเพิ่นว่า มีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งก็ซ่าง ลงไปคู่มื้อคู่มื้อว่าซั่น อันคำว่า AI AI ยายก็บ่รู้ดอก ยายเรียนหน่อยแต่สมัยก่อน <laughs> อยู่แต่กับไร่กับนา เป็นสันหลังของชาติก็ว่าได้ เฮ็ดเป็นเบิด เรื่องปลูก เรื่องฝัง เรื่องข้าว เรื่องน้ำ เฮ็ดเป็นเบิด บ่ต้องสอน เพราะว่าพ่อแม่ฝึกไว้ตั้งแต่น้อยๆ พี่น้อง เฮ็ดเป็นเบิด บัดนี้ก็เลย นี่ล่ะแนวบ่เคยเฮ็ดนี่ ยายก็มาเฮ็ดนี่ล่ะ ย้อนลูก เขาก็ถ่ายไว้แล้วก็เขาก็ลงให้ ยายก็เฮ็ดฟังเขาเจ้าแหน่ ฟังช่องอื่นๆ นำแหน่ เพิ่นก็ว่าลงโลด ลงโลด บ่มีคนเบิ่งก็ซ่าง ลงซุมื้อซุมื้อ หาเทื่อ AI เพิ่นเมตตาขึ้น พลืดพลาดขึ้นมาว่าซั่น เขาเจ้าว่า ยายก็เฮ็ดคือว่านี่ล่ะ บ่ท้อบ่ถอย แต่ยายเฮ็ดมานี่ใกล้สิพอปีแล้วเด้อ ตั้งแต่สมัยปลูกถั่วดิน ปลูกข้าวโพดแต่พุ้น สองฝนนี่แล้ว เอ้ย ฝนหนึ่ง เฮาปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วดินแล้ว เฮาก็มาหว่านข้าวนี่ล่ะ เฮาก็ได้นี่ เกือบสิพอปีแล้วพี่น้อง ยายก็บ่รู้ฟ้ารู้หมอกอิหยังดอก ก็เฮ็ดไป บัดนี้ก็เลยอยากให้พี่ให้น้อง ตอบคอมเมนต์ก็บ่เป็นเด้พี่น้อง แล้วแต่ลูกเขาสิเบิ่งให้ ยายก็มีแต่ถ่าย เออ อีแม่เจ้าลงคลิปไว้เด้อ ยายก็ไปหาถ่ายมา ลูกก็ลงให้ บ่จักหยังดอก ตอบคอมเมนต์ก็บ่เป็น ยายนั่น แล้วแต่ลูกเขาสิเฮ็ดให้ ก็เลยอยากให้หมู่พวกเพื่อนฝูงลูกหลานนี่ล่ะ คันเห็นช่องของยาย ยายโจม มือทองหรือบ่ทองก็แล้วแต่ ก็นี่ล่ะ เทิงทองเทิงธรรมนี่ล่ะ ซอยผลักดันให้ยายแหน่เด้อ ยายก็อยากเห็น ยายก็อยากได้ มีรายได้ ถ้าขอแต่ลูกแต่หลานหลายก็ย้านเขาอันนั้นเจ้าของเฒ่าแล้วเฮ็ดก็บ่ได้คือเก่า เฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันบ่คือเก่า สู้แต่ใจ บู๊ย สู้คักใจ ใจบ่ท้อบ่ถอย แต่ข้าวก็ว่าสิเกี่ยวเอา แต่ลูกเขาก็ฮ้าย ลูกเขาก็ฮ้าย ลูกเขาก็ฮ้ายก็จ่ม เขาก็ว่าเจ้าสิไหวบ่ ไหวบ่ไหวกูก็สิลองเบิ่ง เลยว่าจั่งซี้ดอก ภาษาบ้านๆ เฮาเนาะ ยายว่าซั่นดอก คันผู้ใดผ่านมาเห็นช่องยายโจมก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไปนำถึงฝั่ง ฟังถึงฝันเด้อจ้า ฝากไว้ลูกหลานหมู่พวกเพื่อนฝูง รุ่นเดียวกันนี่ก็หลายดอกว่า รุ่นลูกก็หลาย รุ่นหลานก็หลาย พี่น้องเอ้ย ช่วยดูแลช่องน้อยๆ ของยายโจมแหน่เด้อ ก็มีของฮั้วของสวนนี่ล่ะ หมู่เพิ่นได้กินหยังยายก็ได้กินอยู่ อึดแหน่แต่เงินล่ะจ้า ก็เลยว่าอยากหาอยากเฮ็ดนี่ล่ะ หาเทื่อมันได้คือเขาเจ้า ก็เห็นแต่ช่องอื่นๆ ยายก็มักเบิ่งช่องอื่นๆ ของประเทศเฮาแหน่ ประเทศลาวแหน่ ยายมักเบิ่งคักอีหลี คันเห็นยายก็ช่วยผลักดันยายแหน่เด้อ ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอฝากจ้า เคี้ยวหมากต่อกันนี้จ้า